สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมก็มาอยู่ที่ เค เอส Tractor อีกรอบนะ มาหาดูหลังคามือสองครับ จะพอมี แบ่งให้เราไหม ถ้าราคาถูกๆผมเอาไปเลยนะ เนี่ยหลังคาประมาณนี้ก็น่าจะได้อยู่นะ แตกๆแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเอาไปใช้งาน รอบที่แล้วเรามาหารถไถนะประมาณ ต้นเดือนมกรานะ ที่ว่าผมมาดูเจ้าสามหกนะครับราคาแสนสองเก้านะ ไม่รู้ว่าเขาขายไปหรือยังนะ ผมมาเมื่อเดือนที่แล้ว อันนี้เราก็มาอีกรอบหนึ่งต้นเดือนกุมภานะ เอาที่นี่ก็ขายรถไถ มือสองนะ ทั้งตามสภาพแล้วก็บิวนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์มือหนึ่งมือสอง ทุกชนิดเลย โอ้รถเยอะมาก เดี๋ยวไปดู ไม่รู้ป๋าไกรซอนแกจะว่างหรือเปล่านะวันนี้ ถ้าแกไม่ว่างก็ จะไม่รบกวนแกนะลูกค้าเยอะครับ เราก็เดินดูเอา นะ ถ้าแกว่างเราก็จะได้รีวิวไปด้วยนะเราจะได้ทำรีวิวไปลงช่องอากาศโปรนะ ถ้าแกไม่ว่างก็ไม่เป็นไรครับผมไม่อยากรบกวนเวลาแกนะ ลูกค้าแกเยอะ นี่ครับ อุปกรณ์มือสอง รถเข้าใหม่เขาจะมาข้างหลังก่อนเลยนะ เนี่ยรถตามสภาพจะมาลงข้างหลัง พอบิวเสร็จแล้วจะมีนู่นครับจอดอยู่ฝั่งนู้นนะข้างๆร้านนะฝั่งนู้น คันที่บิวเสร็จแล้ว นู่นครับอยู่หลังกำแพงนะนู่น เดี๋ยวพาไปชมครับ มีแต่คันสวยๆเลย เนี่ยรอบที่แล้วผมมาดูไอ้ แอล สามสิบหก ตรงนี้แหละ ไม่รู้ว่าไปหรือยัง คันนั้นหรือว่าเอาไปบิวแล้ว อันนี้ก็มาใหม่หลายคันนะครับ อันนี้รถอะไรครับสวยๆเลย
อันนี้ แอล สี่สิบ จ้ะ เตรียมส่งพรุ่งนี้
อันนี้ไม่ได้บิวเหรอ บิวไหม
อันนี้ อันนี้ไม่ได้บิวค่ะ
โอ้โห
นี่แต่ไอ้เนี่ย อันนี้เดิมๆ
เดิมๆสวยมากเลยใหม่ๆเลยนะ ดูครับ
อันนี้เตรียมส่ง
เตรียมส่งแล้ว
เตรียมส่งมีสี่คัน
โอ้ ขายดีมากนะ
ขายดีมากยังกับตลาดนัดอ่ะ
รถออกรถเข้าทุกวันเลย
เออแล้วก็ ถูกใจหรือยังคะ
ครับ คันนี้ยังสวยเลยอะ ตามสภาพก็ ใหม่ๆเลย กี่ชั่วโมงเนี่ย หนึ่งพันชั่วโมง โอ้โหสวยมาก เนี่ยตามสภาพก็สวยแล้วนะ มาดูหลังคา เจอแล้ว เอ๊ ขายให้ไหมเนี่ย ใหญ่ไปไหม ปะปะแบบนี้ก็ใช้ได้เนี่ย เอาไปใช้งาน นี่มันใหญ่ไป ชุดดันก็มีนะเนี่ย หนึ่งหกศูนย์ เอส ดี หนึ่งหกศูนย์ ตัวนี้ของเราก็ใส่ได้นะ แต่มันเป็นคานบนครับผมอยากได้คานล่าง คานบนผมไม่ชอบไอ้ตรงนี้มันชอบหลวมเนี่ย มันจะเวลาวิ่งมันจะดังกลงเกลงกลงเกลง ชุดดันผมก็ยังไม่ได้นะก็ ยังไม่มีเงินด้วยแหละ ถ้ามีเงินก็น่าจะได้นานแล้วไปเรื่อยๆนี่เนี่ยหลังคาครับ มีเย็บนิดหน่อยเนี่ย อันนี้ก็สวยแล้วเนี่ย เนี่ยถ้าขายถูกผมยกกลับบ้านแล้วนะเนี่ย มีเย็บสองทีฝั่งนั้นก็เย็บ เนี่ยอยู่นี่เขาน่าจะไม่เอาแล้ว เพราะว่าถ้ารถบิวเขาจะใส่อันใหม่ให้ ตัวนี้ก็โอเคอยู่เนี่ยครับเนี่ยเย็บ แล้วก็ตรงนี้ ถามเขาดูไหมไอ้หลังคาแบบนี้เขาขายไหมครับ
ขายค่ะ
มีราคาไหมครับ
มีค่ะ
นะต้องไป
ต้องถามใส่
หลังคาเก่านะ หลังคามือสอง
ใช่
เหรอ
ขาย
ครับ
ต้องถามขายขาย ขายหมดเลยนี่ <laughs> ลูกค้ามาซื้ออะไรขาย
มันมีตรงไหนอยู่บ้างครับหลังคาฝั่งโน้นด้วยเหรอ
นู่นค่ะ โอ้ไอ หลังคายังใส่ก่อนหลังคามือสอง
มันแตกหมดเลย มีแต่มือหนึ่ง
เนี่ยไอ้แตกๆแบบเนี้ย ขายเท่าไหร่
ที่มันแตกเลยนะ
<laughs> นี่นี่สภาพนี้ยังได้อยู่
นี่เอาไปขายอยู่
อ๋อจะเอาเหรอคะ
เหรอครับอยากได้อยู่
เออก็เอาสิทำ
นี่เหรอ
เอานั่น มันไม่
มันประมาณเท่าไหร่ครับ ราคา
ไม่รู้เหมือนกันต้องให้เฮียมันตีราคาดูก่อน
แล้วแบบนี้ล่ะไอ้ที่มันติดโครงเนี่ย
จะถอดให้ก็ได้
ถอดให้เหรอ
ครับ
หรือว่าเอาไว้ใช้
เอาไว้ใช้ด้วยแต่ว่าถ้าลูกค้าถ้าลูกค้ามาซื้อก็ถอดให้เลย
หรือว่าใส่แบบ เหรอ
ถ้าใครจะมาก็ให้
อยากรู้ราคาอยู่ ตัวนี้มันก็ได้อยู่เอาไปบังแดด กันแดดกันฝนได้อยู่ ส่วนมากแบบรถบิวเขาจะใส่ตัวใหม่ให้เนาะ
ครับ
ถ้าตัวใหม่มันกี่บาทเลย
บางครั้งก็ซ่อม ผมไม่ได้ใจเรื่องราคาผมใจแต่ซ่อมอย่างเดียวเลย ใจแต่ซ่อมไม่ได้ใจเรื่องราคา พวกขายขายขาย
เขาบอกว่าขายทุกชิ้นนะ อยากได้ตัวไหน ตัวนี้ก็ขายนี่ขายทุกอย่างหน้ากาก ล้อพาย เนี่ย อันนี้รุ่นอะไรใหญ่ไปไหมเนี่ย ผมหาแบบไม่แพงนะเอาไปใช้งานอีก เอาไปใส่น้องใหม่หรอนี่ทำไมมันมีข้างบนเลย อ๋อตัวนี้ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ห้ามเช็ดกระจกด้วย ผ้าแห้ง มันเป็นของอะไรอะ เป็นกระจกเหรอ อ๋อมันเป็นกระจก เป็นอะคริลิกใสครับ ใส่แล้วแดดมันจะไม่ส่องเหรอแบบนี้ อันนี้ก็ เย็บมาอยู่นั่นแหละ แต่ว่าเขาทำสีอยู่ครับ สี ผมมาหาดูหลังคานี่แหละ โอ้โหอันนี้สภาพนี้น่าจะไม่ไหว ไปมาเลย เอาไปใส่ไม่อันนี้ก็ น่าจะหล่นแล้ว ดูหลังคาไปด้วยดูรถไปด้วยนะครับ พาชมไปเลยนะ นี่รถมือสองครับ ตามสภาพยังไม่ได้บิ้ว รอคิวบิ้ว เจอหลังคาเมื่อกี้แหละที่ถูกใจนะที่มีเย็บนิดหน่อยสองสามจุด โอ้อันนี้อะไร สามหกหรือเปล่า สามหก เอส พี ด้วย ตัวนี้ไม่มีชุดดัน สามสี่ สามสี่สี่ห้าโอ้โห จอห์นเดีย จอห์นเดียมี มีสามหกอันนี้สี่ห้าครับ สวยนะ บี ซี เจ็ดศูนย์ จี ตัวนี้น่าจะมาใหม่หรือเปล่า ไอ้คันที่แล้วเห็นจอดอยู่ข้างในนู้นนะครับ ที่ผมนำเสนอไปก็ ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว รอบก่อนมันจะอยู่ในโรงข้างหลังนู้นนะ ขายไปแล้วหรือเปล่า บี สองหนึ่ง เอ็ม ห้าพัน นี่มีเกือบทุกรุ่นนะ อันนี้ก็ห้าห้าครับจอห์นเดียห้าห้า โอ้ใหญ่นะ บิวแล้ว M เอ็ม หกสอง คันนี้สวยเดิมเลย แอล สามสอง โอ้ทำไมตัวใหญ่แท้ ใบดัน เอฟ ดี หนึ่ง สี่ สี่ ดี แอล สามสอง ครับ ตัวเท่าๆกับสามหกเลยนะ ตัวเท่าไอ้น้องใหม่เราเลยนะ สามสองหนึ่งแปด เอส พี แต่ใบดันดูแคบๆนะ ยางหลังก็เล็ก น่าจะเล็ก ล้อ ยางเล็กกว่าสามหก ผ่านก็ ตัวเดียวกันนะสองสองห้าครับ คันนี้ก็ใหม่ๆอันนี้ สี่เจ็ด เอส พี สี่เจ็ด เอส พี ตามสภาพ น่าจะมาใหม่ครับตัวนี้ อันนี้สี่ศูนย์หนึ่งแปด สี่เจ็ดศูนย์แปด อันนี้ สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี รถคีบสี่ห้าก็มีนะ สี่เจ็ดครับ อันนี้ยันมาสี่ห้า บิวแล้ว ยันมาสามเก้าตามสภาพ โซลิดคันน้อยครับ แอล สอง บี สองเจ็ด เยอะแยะเลยนะ แอล สามสี่ ดี ไอ คันหนึ่งแสนไปหรือยัง รอบก่อนอยู่ตรงนี้แหละที่ว่าหนึ่งแสนบาท เก้าหมื่นเก้าคันนั้น แต่ว่ามีเสียงขีดไอ้สามสี่ครับ ขายไปแล้วมั้ง อันนี้สามหก สามหกศูนย์แปด คันนี้น่าจะมาใหม่ เพราะไอ้คันที่ผมมาดูตอนนั้นยางมันแตกเนาะ คันนี้มาใหม่ครับ นี่มาใหม่นะคันนั้นมันไม่มีไอ้ตัวนี้ สุรินทร์ ทะเบียนสุรินทร์ สี่เจ็ดศูนย์แปด โอ้คันนี้บิวแล้ว หนึ่งพันห้าสิบเอ็ดชั่วโมง สี่เจ็ดครับ นี่อุปกรณ์มือสองครับผานโรตารี่ เต็มเลยนะ ดูใหม่ๆเลยอะ เนี่ยแบบนี้ไม่ต้องไปทำอะไรก็ได้นะ มือสองก็สวยอยู่แล้วโรตารี่ หนึ่งแปดสาม หัวนี้ก็สวยครับ หนึ่งแปดสอง ผานครับ นี่ โรตารี่เยอะแยะเลย หนึ่งหกห้าหนึ่งหกสาม หนึ่งหกห้า ตัวนี้จะเป็นเมตรแปดสิบ อันนี้จะเป็นเมตรหกสิบเมตรแปดสิบ นี่ก็เมตรหกสิบ มีทั้งตามสภาพแล้วก็เนี่ยบิวแล้ว พวกยางพวกนี้ก็ขายนะยางมือสองครับ แต่ต้องมาเลือกดูนะ ของเราก็ฉีกเหมือนกัน แกบอกว่าขายไม่แพงนะหลักร้อย หรือเปล่าแต่สภาพก็ พันแปด พันแปดหรือเปล่า เนี่ยสี่ร้อยหกร้อยนู่นครับ อันนี้ห้าร้อย อันนู้นสองพันสี่ นี่สองพันสี่ เอฟ สามห้าก็ใส่ สี่เจ็ดนะครับ นี่สองพันห้า อันนี้ขอบยี่สิบแปดหลังคาแถวนี้น่าจะใช้งานไม่ได้แล้วเนี่ยแตกหมดแล้ว โน่นครับหลังคาน่าจะใช้งานไม่ได้แล้วตรงนี้โน่น แตกหมดแล้ว ก็เจอแค่ไอตัวข้างหลังเมื่อกี้นะ ที่ว่ามีรอยเย็บอยู่ก็สนใจตัวนั้นแหละ เดี๋ยวผมจะไปถามราคานะ โรงบิว
มายืนตรงประมาณตีนบันได ตีนบันไดของบ้าน คือป้าคนนั้นเลิกเลิกผมไม่ใช่เรียกจะเรียกว่าป้าไม่ได้คือน่าจะเป็นยายอะค่ะเพราะแก่มากหน้าแก่ผมขาวแล้วแบบ
ย้อยหยุดเยอะย้อยหยุดเยอะ
เห็นแล้วว่า เห็นทั้งตัวว่าใส่ชุด
ใช้สีของอะไรพี่
สักพัก
ไมเนอร์ครับ
คุณแนนก็แบบอยู่ดีก็ไม่รู้ไม่รู้จะพูดยังไงดีอยู่ดีก็เลยแกล้งบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อนี่นะ มันเหมือนเลยเนาะ
เฮ้ย ฉันลืมปิดวาล์วน้ำ
ครับ
เหมือนของเดิมเลยเนาะ
ที่บ้านปะวะ
เหมือนเหมือนครับ
ลืมปิดแก๊สปะเฮ้ยไม่
นี่ไมเนอร์
สั่งผสมพิเศษ
อ๋อสั่งพิเศษ
ใช่สั่งผสม
สั่งเอา แล้วสีเทาล่ะเหมือนกัน
หึ
สีเทา
สีเทาใช่
ยี่ห้อเดียวกัน
ตารถไถ
อันนี้ต้องผสมไหม
ผสมกับผสมทินเนอร์
เหรอ ไม่ไอ
อันนี้ก็สั่งผสมเหมือนกัน
เหรอ
เป็นเป็นเบอร์ของมัน นี่เป็นเบอร์ของ ของ ทางร้านเลยมันเป็นสูตรเป็นเบอร์ของเขา ก็สั่งผสมตามเบอร์ที่
อันนี้ทำเสร็จต้องเคลือบไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
เคลือบ เหรอ
มันเป็นสีน้ำมันเคลือบแล้ว
อ๋อ
เป็นสีเคลือบเงาแล้ว
สีเคลือบเงามาแล้ว เรายิงเสร็จมันก็เงาเลยเนาะ
ใช่ครับสามรอบ
อืม
เสร็จ มันเคลือบเงามาแล้ว
ครับโอ้ดีเนาะแบบนี้
มันเป็นสีเคลือบ
อันนี้ลงให้สามรอบเลย
ใช่ใช่
ต้องรองพื้นก่อนไหมครับ
รองพื้นครับ
รองพื้นก่อน
นู่นนะรองพื้นสี
อืม
ขาว
สีเขาก็แบบ เหมือนเลยเนาะเหมือนแบบ เหมือนรถที่ศูนย์เลยอะ
ๆก็ใกล้เคียงอะเขา
ใกล้เคียงเนาะ
สั่งผสมใกล้เคียงเลย เอาเทียบเลย
อ๋อ
ศูนย์เทียบเลย
แล้วล้อพวกนี้เราต้องแบบถอดยางออกไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ใช่
ทำยังไงพี่
ติดกระดาษเอา
อ๋อปิดเอา
ใช่ใช่มัน อันไหนติดมันเกะออกหมดแล้ว ติดขอบเนี่ย
ปิดไม่ให้มันเปื้อนยางเนาะ
ใช่ใช่
อืม
ติดกระดาษเอา
ก็สีเขาดีนะไม่ต้องแบบไม่ต้องเคลือบเนาะ ไม่ต้องลงแลกเกอร์
ใช่เพราะว่า ใช่มัน ประหยัดเวลา
ประหยัดเวลา
ถ้าใช้พวก ทู เค เนาะมันต้อง
อืม
มีเวลาของมันเป็นวันอีกกว่าจะเคลือบได้
อืม
สีมันแห้งก่อน
ครับ
ค่อยเคลือบมัน
แล้วอันนี้เรายิงเสร็จแบบนานไหมกว่ามันจะแห้ง
ก็
แบบเนี้ย
สามสี่ชั่วโมง
สามสี่ชั่วโมงก็ไม่นานนะ
ประกอบได้ห้าชั่วโมงประกอบได้แล้วจับได้นะ
อ๋อ แห้งเร็ว
แห้งหน้า ใช่แต่ว่าโดน
พวกนี้ก็ สีตัวเดียวกันเนาะ ที่ใช้กับอุปกรณ์
ใช่ ว่าจับแรงมันก็เป็นรอยไงมัน
อืม
มันแห้งแต่หน้ามันเฉยๆ มันแห้งเต็มที่กับวันสองวันนี่แหละ
ครับ ตอนนี้ก็จะเป็นที่โรงสีนะ โรงทำสีทำเสร็จก็ไปประกอบฝั่งโน้น นะครับก็ ตอนนี้ร้านใหม่ก็ใกล้จะเปิดแล้วนะครับ ป่าไกรสอนแก สร้างร้าสร้างร้านอยู่ฝั่งโน้นนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าตรงนี้แกจะ ย้ายของไปจากนี่ทั้งหมดหรือเปล่า อยู่ใกล้ๆครับร้านใหม่ ป๋าสวัสดีครับ
มาเมื่อไหร่
ครับเดินดูรอบนึงแล้วครับ
อ๋อนั่นนั่นเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเห็นหลังคาเก่าปะขายแพงไหมครับ
หลังคาเก่า
หลังคาเก่า
ปกติก็บางบางอันก็แจกฟรีเลยดิ
ครับ
นี่ครับเนี่ย
ไม่ได้ยากเลย
ผมมาคุยกัน
ถ้าถ้าทางนี้จะเอาให้ฟรีเลย
เหรอ ผมเห็นตัวหนึ่งชอบอยู่มันมีรอยเย็บเย็บอยู่
ให้ฟรีให้ฟรี
<laughs> ให้เลยเนาะผมแบกไปเลยนะกัน โอ้โหขอบคุณป๋าไกรสอนนะครับ แกติดลูกค้านะผมไม่อยากรบกวนเวลานะครับ ขอบคุณป๋าไกรสอนครับ ให้ไปใช้งาน ใช้ได้อยู่
โอ้ได้อยู่ในแพลตฟอร์ม
ครับ
เดี๋ยวขอช่องแกไว้ดูหน้าตัวเองนะ
ช่องอะไรคะ
เออผมจำชื่อช่องไง
ครับ
ผมลืมชื่อ
นี่แหละ
เดี๋ยวผมลืมชื่อช่อง
โอ้สามหกตรงรุ่นเลย
มีผู้ติดตามเยอะแล้วมั้งนี่
เอาใส่ข้างในนะพี่
ครับก็ไม่กี่คนละครับ
เสียน
แสนหน่อย
ป้าก็ไปเป็นหนึ่งในนั้น
เหรอ
ปากเป็นยังไงน่ะเนี่ย
อ๋อก็ถามมันช่องคนไว้เนี่ยเลยถามช่องเลย
ช่องอะไรคะ
ๆหมูเห่าเครื่องบินครับ
เมื่อเมื่อเครื่องบิน
โอ้ บอกเคยติดใช่ไหม
อีหลี
เคยได้ยิน
อ๋อนี่แหละเขาก็จะได้เขาไปเบิ่งคน
เออ
คนเคยมาอันนี่เฮียอยู่
ดีเพื่อมาเนี่ยแบบนี้
เออคุณคุณ
ครับ
ใน TikTok หรือว่า YouTube ค่ะ
YouTube ครับ
โอ้ไม่เคยรู้ไปเล่น
ก็ออกัสโปรด้วยครับอีกช่องหนึ่ง มีสองช่อง
เหรอ
นะโอเคครับ
โอ้แล้วเอาอันนั้นสิ
เตรียมจำหน่าย
ไปได้แล้วโอ้โหนี่ ครับผม
ผมว่าลูกค้าอ่ะ
<laughs> หมูบินอะ เอาไปใช้งานครับไม่ต้องซีเรียสนะ ตัวเก่าเราแบบมันไม่ไหวจริงๆนะพี่วางไว้แถวนี้ก็ได้ครับ มันจอดอยู่โน่นครับ เดี๋ยวผมแบกไปก็ได้ครับ
พี่จอดรถไปไหน
โน่นครับตรงตรงตึกโน่นครับโอเคเนี่ยขอบคุณพี่ ที่แบกมาให้ เอาได้แล้วนะครับป๋าไกรสอนบอกว่า มีเวลาให้ผมอยู่นะเดี๋ยวผมจะทำรีวิวไปลงออกัสโปรนะครับ เมื่อกี้ถามแกแล้ว